สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา หาคู่จิ้นให้กับพี่น้องสองคนนี้นะครับ แล้วก็ พี่ชื่อคาตาคานะนะครับ พี่ชื่อคาตาคานะนะ แล้วก็เป็นเมะ สิ่งที่ชอบกินก็เลือดเหมือนเดิม อายุ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ ความสูง ถ้าจะซ่อนก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครับ แต่ถ้าจริงก็ เอ่อประมาณ แปดร้อย กว่าได้อะ โอเค เออแล้วก็คู่จิ้นของพี่เขานะครับ ผมขอเป็นเค้กก็แล้วกันนะ แล้วก็ส่วนน้องสาว ก็ไปเปิดกันไปเปิดดูกันในอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ เลื่อนๆลงไปก็เจอ เออ แล้วก็ผมก็จะ หาคนเข้าช่องด้วยสองคนนะครับ ระบุประวัติมาในช่องคอมเมนต์ แล้วเจอกันในเอดิน